อื้อหือดอกนี้รู้เรื่องพันกว่าท่านผู้ชม เฮ้ย นอกฟรีเกมยังขนาดนี้เลย ยี่สิบ ไปห้าบาทยาวๆท่านผู้ชมห้าบาทยาวๆไปเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า สาวถ้ำนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะเรามากับทุนห้าสิบบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ากับทุนห้าสิบเนาะนะคะอ่ะโอเคขอไม่ดูตราตาจ่ายนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะมาดูกันนะคะทุนห้าสิบกับเบ็ดห้าบาทไปจวดกันเลยจ้า สวยฮะ ไหลต่อหรือเปล่าจัดไปดิโอ้โห สามสิบห้าบาทไอ้บ้าเอ้ยไปต่อไม่รอแล้วจ้า สวย โอ้โห ยี่สิบหกบาทไปต่อ แจ๋ว เฮ้ยก็มาดิโอ้โห สวยฮะยังไงมาหรือเปล่าแจ๋วยังได้อยู่ อื้อหือดอกนี้รู้เรื่องพันกว่าท่านผู้ชมเฮ้ย นอกฟรีเกมยังขนาดนี้เลย ไปห้าบาทยาวๆท่านผู้ชมห้าบาทยาวๆไปเลย สำหรับใครที่อยากเล่นอยากบวกนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเราก็มีแอดมินยินดีบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะฮึบ คิว มาดีเคด้วยแถวแรกจัดไปฮะโอ้โหรู้เรื่องดอกเนี้ย จุกจุกเจ็บเจ็บกันไปเลยฮะรางวัลก้อนโต หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก บาท โอ้โห ยังเอาเลยท่านผู้ชม ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะไม่เล่นไม่ได้แล้วอย่ารอช้ากันเลยทีเดียว ไปกันเบาๆไปกันเบาๆสวยฮะวายมาเจ เออนั่นแหละ เอ แถวแรกเป็นยังไงมาดีฮะ เฮ้ โคตรเฮงเฮ้ยโอ้โหสองพันกว่า สาวถ้ำแม่งโคตรเอาท่านผู้ชม สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เฮ้ยเกินปุยมุย เกินปุยมุยเกินปุยมุย อื้อหือ ไอ้บ้าเอ้ย ไปต่อไม่รอแล้วจ้า เฮ้ยอย่างเงียบดีวะ เออ เงียบเกินปุยมุย ไปต่อไปต่อฮึบยังไง scatter มาหรือเปล่า จังหวะนี้เฮ้อ เฮ้ยยังไงฮะยังไงฮะไอ้บ้าเอ้ยมันไปไหนวะ อ่ายังไงตัวที่สี่มาหรือเปล่า อือหือยังมีโอกาสลุ้นต่อท่านผู้ชม ฮึบ ชึบชึบชึบโอ้โห scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะมาสิบหมุนฟรีไปดูกันเลยจ้าสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะจ๊ะ สวย เคได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ย scatter มาสามตัวไอ้บ้าเอ้ยขาดตัวเดียว สวยดิ โอ้โห คูณสิบแล้วจังหวะนี้ยังไงเหลือหก free spin ฮึบยังไงเหลือห้า free spin อือหือเงียบนะคะ โอ้โหเงียบนะคะ เฮ้ย free game เงียบนะนอก free game แลสปังกว่าปะเออแปลกนะท่านผู้ชม เงินรวมรางวัลนะได้มาเจ็ดสิบเอ็ดบาทดูนอก free game แตกทีพันสองพันไอ้บ้าเอ้ย ทุนห้าสิบท่านผู้ชมนะคะกำไรห้าพันกว่าบาทนะคะเออ แม่งโคตรเฮงดูนอก free game นอก free game แม่งเข้าเอาเข้าเอาใน free game อะไรครับเนี่ย โอ้โหดูนะท่านผู้ชมสุดจัดประหลัดบอกกำไร ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะเออ ห้าพันหกร้อย อ่ะ ทุนห้าสิบบาทอ่ะไม่เล่นไม่ได้แล้วทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ นี่ bet หลักบาทนะท่านผู้ชมยังไม่หลักสิบนะเนี่ยมาเอ้าไอ้บ้าเอ้ยมองตัวไวไป scatter ก็มาอย่างเดียวเลยแม่ เงียบเลยนะ สงสัยจะเงียบแล้วท่านผู้ชม เออไม่เป็นไรมาได้อยู่ สวยดีโอ้โหสวยดี แม่ ยี่สิบเจ็ดบาท สวยฮะ อุ้ยดอกนี้สองพันกว่าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหรางวัลก้อนโตนะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท พอเลยท่านผู้ชมนะคะถือว่าได้กำไรแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมา เจ็ดพันแปดร้อย ท่านผู้ชมสุดจัดจริงๆสาวถ้ำแม่งแจกนะช่วงเย็นอ่ะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า